สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาบสา Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ดู เพราะเอิญว่า ผมนะครับมีองค์พระพิฆเนศอยู่นะครับเป็น ปางที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่าเอิญว่าผมเอาไว้ในห้องนะครับ ผมเชิญเข้ามาจากร้านเดิมนะครับผมร้านผมร้านเดิมจะเป็นร้านที่อยู่กลางแจ้งนะครับมีคนผ่านมาเห็นเยอะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้พอผมปิดร้านแล้วก็ผมก็ได้เชิญท่านมาไว้แต่ว่าอยู่แต่ในห้องนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะจัดสถานที่ด้านนอกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บนึงนะครับ ผมคิดว่าผมจะจัดสถานที่ตรงนี้นะครับ ให้แล้วก็เชิญเชิญท่านมาอยู่ข้างนอกนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าเผื่อเวลามีคนไปคนมาคนจะได้แบบ ยกมือไหว้ท่านหน่อยเผื่อท่านจะมีบารมีที่สูงขึ้นนะครับผมเพราะว่าอยู่แต่ในห้องกลัวท่าน ไม่เห็นอะไรแล้วก็ชีวิตจะ หม่นหมองหมองหม่นนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็จะจัดบริเวณตรงขอบหน้าต่างนี้นะครับผมให้เป็นแบ็คหลังนะครับแล้วก็ ตรงตู้นี้ผมอาจจะมีชั้นขึ้นมาเล็กๆน้อยๆแล้วก็สำหรับวางองค์พระพิฆเนศแล้วก็อยู่รวมกับอ องค์พระแม่นี้นะครับแล้วก็ กับองค์ อ่าอันนี้ผมผมจำชื่อไม่ได้จำชื่อได้เป็นบางครั้งนะครับ นี่ครับผม แต่ ผลงานจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวคอยลุ้นกันนะครับ แต่ก่อนไปชมคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับนี่นะครับผมลืมถ่ายตอนช่วงแรกๆนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นแผ่นโฟม ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับสองแผ่น มาประกบกันนะครับก็จะได้พอดีกับวงกบของหน้าต่างพอดีขนาดของหน้าต่างนะครับแล้วก็ ตราสัญลักษณ์ตรงนี้ผมเขียนเองนะครับ เปิดดูใน ภาพในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เขียนเองเขียนครั้งแรกนะครับเพื่อนๆสวยไม่สวยอย่าอย่าว่ากันนะครับ ผมลงมือทำทุก กระบวนการทุกขั้นตอนเลยนะครับลงมือทำเองเลยนะครับอันนี้เป็นการติดเลื่อมนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำต่อกันนะครับ ตอนแรกว่าจะเข้าไปนอนแล้วนะครับแต่ว่า มันยังไม่สุดนะครับผมก็เลยเอาให้ง่วงสุดๆก่อนค่อยเข้าไปก็มาต่องานให้เสร็จก่อน ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วนะครับงานก็เดินมาถึงประมาณนี้ นี่ครับงาน วันนี้ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับง่วงนอนแล้ว สมองตื้อแล้วครับผมอันนี้ผมไม่มีแผนไม่มีรูปแบบไม่มีแบบในในความคิดเลยนะครับก็คือมีอะไรก็พยายามจัดใส่ให้มันเต็มให้มันฟูลที่สุดนะครับ โอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆครับ หลังจากเมื่อคืนที่เราได้ทำไปแล้วก็ ง่วงนอนนะครับ วันนี้เราก็มาต่อนะครับ ผมต่อไปแล้วนิดนึงแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยในขั้นตอนนี้ อันนี้เป็นการดุ้นสดทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้เราเอาออกมาตากแดดก่อนนะครับ ตอนนี้แดดแรงแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้ว ผมไม่รู้จะแต่งยังไงเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด แต่งมากกว่านี้ผมกลัวมันจะไม่สวย แล้วก็กลัวมันจะรกเกินไปนะครับ ก็เลยแต่งแค่นี้ก่อน อันนี้เอามาตากแดดนะครับ รอให้แห้ง อันนี้หลังจากที่เรา ทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมตากแล้วนะครับ อันนี้ก็แห้งในระดับสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แห้ง แต่ว่าฝนตกนะครับ ดีนะที่เราทำเสร็จแล้วก็ได้ตากแดดไปช่วงหนึ่งก่อนนะครับ อยู่ข้างนั่นแหละ อยู่ในกล่องข้างๆชั้นน่ะข้าง อันนี้เราก็เชิญองค์พระพิฆเนศออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับ นี่ครับ องค์พระพิฆเนศของเรา นี่ครับ ฉากข้างหลังที่ผมทำ ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ ถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจประการใดยังไงก็ กราบขอบคุณทุกคำชมแล้วก็กราบขออภัยในสิ่งที่ไม่ถูกใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่ เข้ามาดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาในคลิปถัดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
Sorry ass D J.